นครหลวงการละคร ให้เสียงภาษาไทยโดยพากย์กันเอง วันนี้วันดี วันนี้มาส่งรถรับจ็อบพิเศษ เอ๊ะ เจอคนตรวจรถพอดีเลย ชื่อคุณมะลิงกิ้งก้องหรือเปล่าครับผม พอดีผมเอารถมาส่งครับผม
ใช่ครับ เขารู้ได้ไงว่าเราชื่อมะเร็งกิงกองวันนี้เป็นคนดีสักหน่อยเอารถไปเก็บข้างบนดีกว่า วันนี้เป็นเวรเดินอย่างสบายใจเชียว เนี่ยวันนี้เป็นคนดี เดี๋ยวเอารถของน้องหลินไปเก็บ เราก็ต้องได้รับคำชมจากปากน้องหลินแน่นอน <laughs> หัวเราะแบบมีความสุข ดีนะ เป็นมิวเอ็กซ์รุ่นนี้กลับรถง่าย
จุ๊ยวันนี้วันดี เอ วันนี้รถเราจะมาส่งนี่นาไปดูรถหน่อยซิว่ารถเรามาส่งหรือยังนะ น้องโย เห็นรถพี่หลินมาส่งไหม
พี่เพ้งเพิ่งขับรถออกไปเมื่อกี้นี้เองค่ะพี่หลิน
พี่เพลงนี่มันน่าตีจริงๆเลย มีรถเรามาส่งก็ออกไปไม่บอก อย่างนี้จะต้องโดนแน่ๆ
กำลังนั่งดูพรหับเพลินๆ อุ๊ย สาวมาปิดก่อนเดี๋ยวเสียลุก
พี่อู๋คะ พอจะมีเวลาว่างสัก 2-3 นาที
ได้สิจ้าน้องหลิน
ไปหารถด้วยกันไหมคะ
สำหรับน้องหลินพี่ทำได้อยู่แล้วไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
เดินคู่กันอย่างกับ B1 B2 แน่
อากาศสดชื่นที่สุดเลย ว้าว
โอ้โหมันสดชื่นตรงไหนเนี่ยอย่างกับซ้อมตกนรกแน่
คนดีสีสังคม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนก่อนว่ามีรถจอดเยอะหรือเปล่า อากาศก็ร้อนนะน้องหลินนี่พี่เดินจนรักแร้เปียกไปหมดแล้วนะเนี่ย
เดินก้าวอันหนึ่งอ่ะสองก้าวอันหนึ่งอ่ะสองขึ้นไปอีก
นี่เดินขึ้นชั้น 2แล้วเนี่ย อย่างกับเดินขึ้นดอยสุเทพแน่
จ้า ออกกำลังกายบ้างก็ด
นี่ไม่เหนื่อยธรรมดานะเนี่ย
ี
เหนื่อยโคตรๆโอ้โห
ไม่เมื่อยไม่เมื่อย เราไม่เมื่อย
รถจอดเต็มเลย สงสัยอาจจะต้องลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง เอ๊ะ เอารถไปตรวจเลยดีกว่า แม่เรื่องวงเลี้ยวนี่ไม่ต้องกังวลเลย มิวเอ็ก ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงเขาสบายอยู่แล้ว ยิ่งระบบเบรก ABS เนี่ย มั่นใจ มั่นใจ โอ้ย เหนื่อยจังเลย โอ้ย คนหล่อ ขอหอบก่อนได้ไหม พักก่อนได้ไหมน้องหลิน พี่เหนื่อยเหลือเกิน เอ๊ะมันแอบอยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่านะไหนดูซิ
มองขวามองซ้ายอยู่ไหนใต้ท้องรถหรือเปล่า ไม่เจอ
ก้มดู ไม่เห็นจะมีเลย
ไปต่อไม่มี
โอ้ยบ้าตาย
อยู่ไหน
รถนะไม่ใช่แมว
หมุนตัวดูรอบๆก็ไม่มี
อืมใครโทรมาเนี่ยเดี๋ยวรับสายก่อนฮัลโหลครับ อุ้ยโอเคครับเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวนี้เลยครับเออน้องหลินพอดีพี่สั่งก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊อ้อไว้อะเดี๋ยวพี่ไปเอาก่อนนะบ๊ายบาย
หาต่อดีกว่าอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ไม่เจอไม่เจอ พี่เพ้งนี่โมโหแล้วนะ ให้หลินเดินหาไปหามาไม่เจอเนี่ย อย่างนี้ต้องโดนจัดการ โอ้ยฉันนี่จะเป็นลม เดินขึ้นเดินลง เดินลงมาถึงที่นี่แล้ว อ้าว รถอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเธอ
บ่นอะไรอย่างก็หมีกินผึ้งเนี่ย
โดนแน่แน่โดนแน่แน่ นี่แน่พี่เพ้งทำไมเอารถมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก
อ่าคือว่า
เดี๋ยวต้องโดน ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
อ้าว ด่าซะยับเป็นกระดาษชำระที่ใช้แล้วเลย
ให้หลินเดินตามหาตั้งนาน ลงมา
ก็อย่างว่านะคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
สำหรับรถทุกคันของทางอีซูซุนครหลวงของเรานะครับ เราจะมีระบบในการนำรถมาตรวจเช็คเข้าศูนย์บริการก่อน มีการตรวจเช็คโดยช่างที่ชำนาญการนะครับ โดยมีการตรวจระบบไฟ ตรวจระบบของเหลวครับ ทุกอย่างเหล่านี้ที่เราทำเพื่อมาตรฐานในการส่งมอบรถให้กับลูกค้าทุกท่านครับผม หวังว่าจะได้บริการลูกค้าได้อย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ